สวัสดีชาว BADNESS GAMER นะฮะ ก็วันนี้จะมาบ่นนิดนึงนะฮะ กับ Battlefield 4 นะ ผมก็กะจะ cast อยู่พอดีเลย วันนี้เป็นวันที่ 5 นะพุธ5 กุมภาพันธ์ ปี 2557 เวลา 17:14 น.นะฮะ ตอนนี้ผมก็อัดอยู่แล้ว คือผมก็จะมา cast แล้วมันเป็นอย่างนี้ฮะ มาดูกันนะฮะ เข้าเกมปกติครับผม ปกติครับ แต่คุณลองฟังนะฮะ จะไอ้เหี้ยโผล่มาให้กูยิงอ่ะครับ ไม่มีเสียงถูกต้องไหมฮะ คือตอนแรกผมเล่นผมก็นึกว่าไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นวะ ตอนแรกนึกว่าอะไรวะ นึกว่า sound card อะไรของผมพังนะ สุดท้ายไม่ใช่ครับ เป็น BUG ของ Battlefield 4 คือ patch ได้อัปเดตใหม่นะฮะ แล้วก็คือเจ๊งเลย อัปเดตปุ๊บเจ๊งเลยอะไรอย่างงี้ แทบช็อก แต่ก็ยิงโดนครับ แต่ก็ยังยิงโดน ไม่ลดละความสามารถนะฮะ สุดยอดมากนะฮะ ตายเบย คือตอนนี้เราเสียอรรถรสในการเล่นมากเลยนะฮะ ก็คือที่อัดเนี่ยก็คืออัดให้ดูกันนะฮะว่า BUG Battlefield 4 แม่งเหี้ยแค่ไหน BUG อย่างนี้มานี่ อยากจะด่าพ่อเลยครับจริงๆ คือเสียงของการเลือกแต่ละอย่างเนี่ยอินเทอร์เฟซก็ยังมีปกติครับ ก็สามารถเลือกได้ปกติ แต่ว่าเสียงเกมเนี่ยจะหายไปเลย เสียงยิงปืนอะไรพวกนี้ก็จะมีเสียงพวกเสียงดนตรียังมาอยู่นะฮะ เสียงดนตรียังมาอยู่แต่ว่าเป็นเสียงเกมอะไรพวกนี้ก็จะหายไปเลยนะ นะครับ ยิงกันไอ้เหี้ยกูไม่รู้เรื่องเลยครับยิงกันตรงไหนเอาแล้วนั่นเงาเหี้ยอะไรนะ แล้วนั่นมันเงาอะไรวะ จะมาเฮ้ยไอสัตว์ดูดิใครยิงอ่ะใครยิงกู กูยิงมึงโดนด้วยไงครับอย่านะ เอ้า มึงโผล่มาตอนไหน ครับนี่ก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะที่เราเล่นแล้วจะอารมณ์เสียมาก กับ BUG เกมพวกนี้นะก็ขอให้ ผู้ทำเกมนะ โปรดดูคลิปนี้ด้วยแล้วก็ เอาไปพัฒนาแล้วไปปรับ patch เร็วๆนะครับเพราะว่ากูอารมณ์เสียมากเล่นเกมแล้วแม่งไม่มีเสียงเนี่ย จริงๆเลย นะ ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะมาบ่นนะเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วก็จะหาย มึงจะมาทำ ไอ้เหี้ย มึงจะมาทำมะเขือพวงอะไรครับ โอ้โหโอเคครับเราไว้แค่นี้แล้วกันครับคิดว่ามาบ่นให้ฟังแล้วกันกับ Battlefield 4 ครับ เป็นการ BUG ที่เหี้ยที่สุดในโลกนะฮะโอเคครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวให้มัน ปรับ patch ปรับอะไรให้เสร็จก่อนแล้วมันมีเสียงแล้วผมก็จะ cast ให้ดูกันโอเคครับแค่นี้แล้วกัน fuck you.